สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวศิราวรรณ สมเพาะนะคะ ชื่อเล่นชื่อเนเน่ค่ะ ปัจจุบันนะคะก็อายุ 26 ปีค่ะ ตอนนี้จบการศึกษาแล้วกำลังเรียนปริญญาโทต่อนะคะ ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาค่ะ วันนี้นะคะก็รู้สึกเป็นเกียรติมากนะคะ ที่ได้มารับรางวัลตรีเทพทองคำนะคะ ประจำปี 2565 นะคะ รางวัลที่ได้รับก็คือรางวัลดาวรุ่งนะคะ ยอดเยี่ยมแห่งปีนะคะ ผลงานที่ผ่านมานะคะก็มี ภาพยนตร์นะคะ เรื่องสัญญานาคราชค่ะ แล้วก็เพิ่งฉายไปก็คือละครเส้นทางเกียรติยศนะคะ แล้วก็เร็วๆนี้นะคะจะมีซีรีส์ on air ทางช่อง 9 ค่ะ คือเรื่อง ซีรีส์ฮักเจ้าอีหลีเด้อยังไงก็ขอฝากติดตามด้วยนะคะ วันนี้ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ชื่อเนเน่นะคะ วันนี้เราสองคนก็มีผลิตภัณฑ์ดีๆ มานำเสนอให้ทุกคนนะคะ นั่นก็คือ One Seven App Collagen นะคะ ซึ่งคอลลาเจนตัวนี้นะคะ เขานำเข้ามาจากประเทศญี่ปุ่นเลยค่ะ คอลลาเจนตัวนี้นะคะ ข้อดีของเขาเลยนะคะ คือบำรุงผิวค่ะทำให้ผิวชุ่มชื่นนะคะ แล้วก็ช่วยบำรุงข้อกระดูกด้วยค่ะ และที่สำคัญนะคะ แบรนด์นี้เขาไม่ผสมน้ำตาลค่ะ แล้วก็มีผลิตภัณฑ์อีกตัวหนึ่ง
ผมคีนะครับผมวันนี้จะมาแนะนำนะฮะตัวดีท็อกตัวใหม่นะฮะของแบรนด์ One Seven Up Collagen นะฮะตัวนี้ก็คือทานคู่กันเลยฮะอันนี้ทานตอนก่อนนอนนะฮะดีท็อกใครมีปัญหาเรื่องการขับถ่ายท้องผูกอาหารไม่ค่อยย่อยตัวนี้เอาอยู่แน่นอนครับ หาซื้อได้ง่ายๆตามเซเว่นทุกสาขาเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ แนะนำนะคะให้กินเป็นคู่กันคอลลาเจน
ใช่ครับคอลลาเจนกลางวันตอนเช้ากลางวันนะครับได้หมด
กินตอนเช้าใช่ ส่วนดีท็อกทานตอนกลางคืน
กลางคืนก่อนนอนนะฮะ
ใช่แล้วค่ะ
วันละแค่1ซองเท่านั้นฮะ
ใช่แล้ว
พอเลยอยู่เลยฮะยังไงก็ขอฝากผลิตภัณฑ์2ตัวนี้นะครับคอลลาเจนนะฮะแล้วก็ตัวดีท็อกนะฮะหาซื้อได้ง่ายๆตามเซเว่นทุกสาขาเลยนะครับ